ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นตัวเองร้องเพลง ฝันเห็นตัวเองร้องเพลงไพเราะมาก แปลว่าอะไร คุณกำลังจะได้ พบรัก ครั้งใหม่ คุณจะพบรักครั้งใหม่ คุณมีดวงจะได้พบรักครั้งใหม่ คนคนนี้ จะซื้อของขวัญของฝากมาให้คุณ สาวโสด หนุ่มโสด คุณจะได้พบความรักครั้งใหม่ คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรู ท่านที่แต่งงานแล้ว มีเกณฑ์จะได้ลูกชาย ท่าน จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับคนที่เคยทำให้ท่านเดือดร้อน ท่านจะได้รับข่าวดี เกี่ยวกับคนที่ทำให้ท่านเดือดร้อนว่าตอนนี้คนคนนั้นน่ะตกงาน ผิดหวังในความรัก คนที่เคยทำให้คุณเนี่ยเดือดเนื้อร้อนใจอ่ะ ตอนนี้เขามีปัญหาชีวิตหนักมาก มีการเลิกลากับคนรัก คนคนนี้น่าจะเป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่าคุณนะ คนที่เคยทำให้คุณเดือดร้อนอ่ะ เขาดวงตกหนักมาก คนคนนี้ เป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่าคุณ ไม่อ้วน ผิวสองสี ตอนนี้เขากำลังดวงตกหนักมาก ผิดหวังในความรัก ตกงาน คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรู มีเกณฑ์ได้ของขวัญจากเพศตรงข้าม หากคุณยังโสดอยู่เนี่ยนะ มันจะมีคนอายุน้อยกว่ามาชอบ แต่ถ้าคุณมีแฟนแล้วใบเนี้ยหมายถึงการตั้งครรภ์ ใบเนี้ยหมายถึงลูกชาย ไพ่ใบเนี้ยหมายถึงมีผู้ชายอายุน้อยกว่ามาหลงรัก อันเนี้ยคุณมีเกณฑ์ได้ของขวัญของฝากค่ะ เลขนำโชค 1 1 7 1 1 7 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ